กล่องสุ่ม Apple Store
กล่องสุ่มนี้ได้มอเตอร์ไซค์เลยเหรอคือแอปน่าจะถือหมดอะคือไม่โดนโกงแน่นอนอะไรเงี้ย
แต่ละอย่างดูแพงๆทั้งนั้นเลยทุกคน
ขายไปแล้ว 11,628 ครั้ง
โอ้ย
เราเติมเงินไปแล้ว500 บาทนะครับผม
อุ้ยมีแต่มอไซค์เลย
อุ้ย โอ้โหใช้เงินจริงลงไปเลยนะครับเปิดทันทีนะครับ
เปิดทันที เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ยได้ด้วยเหรอโอ้โห
โอ้โห กลับมาอีกครั้งนะครับกับคลิปกล่องสุ่มนะครับผมนะ
เราจะได้มาสุ่มของกันแล้วเว้ยรอบนี้เรามาเจอกล่องสุ่มอันหนึ่งครับที่แบบน่าเชื่อถือมากเพราะอะไรรู้ป่ะมาจาก
น่าเชื่อถือ
Apple Store เว้ย
กล่องสุ่ม Apple Store อ่ะ
คือถ้าพูดถึง App Store นี่คือแอปน่าเชื่อถือหมดอะคือไม่โดนโกงแน่นอนอะไรเงี้ยแล้วเราไปเจออันนี้ไปปึ๊บเจออันนึงนะครับเป็น IG
กล่องสุ่มลุ้นโชคคุณดูสิ่งที่ฉันเปิดได้จากบนนั้น
โอ้ดีได้กล่องสุ่มนี้ได้มอเตอร์ไซค์เลยเหรอโหย
โดยใช้เงินเท่ากับน้ำแค่มากเลยใช่ไหม
มันคุ้มมากเลยใช่ไหม
แล้ว
ได้มอไซค์จากกล่องสุ่ม
อ่ะ
ผู้ใช้ใหม่สุ่มฟรี0
ครับ
บาท
เฮ้ยเราผู้ใช้ใหม่ปะ
เฮ้ย Apple Watch เลยเหรอนี่เขาพูดภาษาอะไรเนี่ย
ภาษาไทยเพียงคุณกดลิงก์ไม่เท่าไหร่
IG มันไม่มีอะไรเลยนะแต่ว่าขึ้นโฆษณาเฉยเลย
เฮ้ย
คือตอนท้ายก็จะมีแอปขึ้นมาเลยนะว่าให้โหลดแอปนี้เลยนะครับ App Store เลยนะเนี่ยมันแบบขึ้นชื่อ App Store นี่คนเชื่อถือแน่นอนใช่ปะ
รอติด
เราก็อาจจะโดนหลงเชื่อได้นะครับน
เฮ้ยมาจาก Apple Store ของจริงฮะ
ี่คืออยู่ใน App Store Apple เนี่ยเขาก็แบบสร้างความน่าเชื่อถือมาเยอะถ้าแอปที่อยู่ในนี้ก็คือน่าเชื่อถือหมดแต่วันนี้อาจจะเปลี่ยนไปแล้วความคิดของเรานะครับ มหัศจรรย์กล่องสุ่มยอดนิยมสนุกได้ไม่สิ้นสุด
เป็นภาษาไทยด้วยนะไม่ใช่ภาษาอังกฤษ
หากชอบก็กดรับไม่ชอบก็กดขายคืน
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
รวบรวมของดีการันตีของแท้ด้วย
ถ้าพูดถึงกล่องสุ่มนี่เราก็เจ็บมาเยอะนะ <laughs> สั่งไปอย่างเยอะเลยของมาอะไรไม่รู้แต่อันนี้จะดีไงพระเจ้าตัดว่าอย่างไรอะไรใช้งานง่ายแต่ซอฟต์แวร์ทำงานได้ดีทีเดียว
ใช้งานง่ายมาก
ผมว่ามันแปลกๆนะ
ไม่มีการสูญเสียกล่องโชคดีสวยมากอะไรวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าโชคดีจังอะไรจะดีขนาดนี้คือถ้าเราเป็นคนไทยเราจะไม่พิมพ์ฮ่าฮ่าแบบเนี้ย
เดี๋ยวนะ เรามาดูรีวิวที่แบบดาวไม่เยอะบ้างเดี๋ยวหลอกลวง
พิมพ์มาคำเดียวหลอกลวง
แล้วก็มาตอบอะไรเนี่ย
ต้องขออภัยที่ไม่ได้มอบประสบการณ์ที่พอใจให้แก่ท่านกรุณาติดต่อฝ่ายบริการลูกค้า
สามารถติดต่อ มาตอบแค่นี้เอง
อ่ะ ผมว่ามันเป็นบอทมาพิมพ์
โอ้นี่มีแต่รีวิวดีทั้งนั้นเลยมันเป็นบอททั้งนั้นอะช่วงนี้มิจฉาชีพทำอะไรก็ได้นะครับคือถ้าเราเป็นคนทั่วไปแล้วเข้ามาดูเราก็คิดว่ามันดีอะ
เพราะ 4.9 ดาวอ่ะเรากดโหลดไป
โหลดโบ๊ะ
เฮ้ยจอฟ้า
เฮ้ยยัง
โอเคมาแล้วสแกน
เรียบร้อยไปแล้วเราในมือมึงไปแล้ว ผลประโยชน์ผู้มาใหม่รับ50เหรียญลัคกี้ลงทะเบียนตอนนี้
อ่ะลงเลย
กดลงทะเบียนนี้โอ้
เบอร์โทรศัพท์มือถือ
มาแนวนี้เลยว่ะโบ๊ะลงทะเบียนครับเสร็จแล้ว
เฮ้ยมาทุกคน
ตรุษจีนรับโชคเฮงสุ่มมือถือหรูเพียง0 บาท
อ่ะจัดไป
เฮ้ยสุ่มหนึ่งครั้ง โบ๊ะ
อะไรได้อะไรได้อะไรได้
เหรียญลัคกี้ 10 อะไรวะเนี่ย
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เติมเงิน200 บาทได้200 coin นี่ coin หนึ่ง1 บาทใช่ไหมเนี่ยการันตีได้รับสินค้า289มือถือ289มีด้วยเหรอ
น่าดิแล้วรูปนี่คือ iPhone ทั้งนั้นเลยนะ
ไล่รางวัลใหญ่แน่นอน899โอ้โห
แต่ละอย่างดูแพงๆทั้งนั้นเลยทุกคน
ผมว่าถ้าให้ผมเดานะมันแค่เอาการทำกล่องสุ่มมาบังหน้าไปจริงๆก็คือแชร์ลูกโซ่ให้เราไปชวนคนต่อเชิญเพื่อนได้เหรียญเพิ่มด้วยนะดูก็รู้ว่าน่าจะโกงนะครับตอนนี้
เฮ้ยนี่กล่องสุ่มมอไซค์
อุ้ยเร็วแรงทะลุนรกเดอะฟาสนี่ว่ะ
เฮ้ย ของรางวัลไม่ซ้ำด้วย
ขายไปแล้ว 11,628 ครั้งโอ้ยนี่เราเห็นมอเตอร์ไซค์เกลื่อนประเทศแล้วดิอ่ะลองมาเราเติมเงินก่อนเลยเป็นพร้อมเพย์ได้ด้วยนะเนี่ยอ่ะ500แล้วกันเติมไป500นะครับ
ลังเลลังเล
นี่ทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะคิดว่าเราแบบมีเงินเหลือให้มิจฉาชีพเยอะนะครับคือเราก็ไม่มีครับทำคลิปไปคลิปมาตังค์จะหมดแล้วนะ อ่ะเราเติมเงินไปแล้ว500 บาทนะครับผม เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเงินเข้าแล้วทุกคนมอไซค์ดีอ่ะเฮ้ยมีแต่มอไซค์เลย
อุ้ย โอ้โห มอเตอร์ไซค์ราคาเป็นแสนน่ะสนุกมากภาวนาขอให้ได้ตำนานเหลือมหากาพย์ยามาฮ่า
อุ้ย
R1 900,000 เอ้ยฟีโน่ซูเมอร์เอ็กซ์สุ่ม500ได้อันนี้ก็โอเคแล้วอะโอ้โหให้ตายเถอะพระเจ้า
ใจเจ้า
มา
สาธุขอให้ได้มหากาพย์ใช้เงินจริงลงมาเลยนะครับเปิดทันทีนะครับ499นะครับ
เปิดทันที
ใจ
เอ้ยไปแล้ว
เฮียกด
บะ
บ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยมากล่องสุ่มว่ะแอปกล่องสุ่มว่ะ
เอ้ย เปิดแล้ว
ปึ้ม
สาธุก่อนขอให้ได้มหากาพย์
ไป
โบะเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยนาฬิกาว่ะ
นาฬิกาอะไรวะเนี่ยของก็จะอยู่ในคลังเก็บแล้วนะครับแล้วถ้าเราขายคืนอะอะไรวะเนี่ยเรากดกล่องสุ่มไป500ขายคืนได้335 บาทมันหลอกเราแล้ว เดี๋ยวเราจะลองกดขายคืนนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับโบ๊ะเงินมาแล้วกลับมาแล้ว431
เท่ากับว่าเสียไป70 บาทโดยที่ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลยลองเงินที่ขายคืนมาลองสุ่มอะไรเผื่อจะได้ดีกว่าเดิม
นี่อันเนี้ยอันบนสุดเนี่ยผมว่าเฟี้ยว
โบ๊ะ159โอ้โห MacBook
มาเปิดเลย
โบ๊ะ อึ๊บอึ๊บเอ้ย
เฮ้ย
399เหมือนเดิมเลยดิขายคืนไหมนะนาฬิกาไม่ชอบไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบสุ่มใหม่สุ่มใหม่
อ่ะเหลือ450เหรียญเอาอะไรดีวะ
ขอแบบเต็มเต็มสักหนึ่งทีได้
กล่องดิจิมอนอะไรวะของรางวัลมีแล้วมาดูของรางวัลนี้โอ้ยกล้อง M50
มีกล้องด้วยมีทองด้วย
มีโดรนด้วยนะครับของหายากก็จะได้ประมาณนี้ธรรมดาก็ประมาณนี้นะครับ
มา
อ่ะสุ่มเลยนะ
สุ่มเลย
บะ
กูกดเองอ่ะ
เอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยจ่ายช้าไม่เอาจ่ายช้าไม่เอาขายคืนไอ้เหี้ยได้195เอง
ขึ้นแมว เอ้า
เอ้าชิบหายแล้วดิอะไรวะเนี่ยไอ้เหี้ยเหลือ366ตอนแรกมันบอกขายคืนได้เต็มแต่ตอนนี้เหลือ195เฉยคือเรากดสุ่มไปเรื่อยๆเงินเราลดน้อยลงเรื่อยๆนะครับ
อะไรวะ
ไหนลองไปทำภารกิจดิได้เหรียญคืนวะรับเอ้ยรับได้เว้ยรับเว้ยรับ
รับ ละ
ไปเปิดกล่องรับเหรียญเนี่ยเอ้ยได้เว้ยได้เว้ย
เปิดอ่ะ
โบ๊ะโบ๊ะได้เหรียญ 15 เหรียญรับอีก
โอ้ 15 เหรียญ รับอีก
มือถือมา เอาหูการ์ดสุ่มใหม่อะไรเนี่ยเอ้ยกล้องเอาไม่ใช่ เอาสุ่มใหม่อีกแล้ว
แต่ละอย่าง
อุ้ยตอนนี้เรามี391นะ
มาครับเราสุ่มเลยนะกล่องละ 2889นะ
โอเค กล่องในตำนาน
รางวัลที่จะได้เนี่ยกล้อง มือถือลำโพง Fender อุ้ยอยากได้พอดีเลยเนี่ย
เฮ้ยประเด็นคือดูของธรรมดาเอาวะแย่สุดก็ได้นาฬิกาผู้ชายวะมา
หูฟังไทซีก็มาว่ะสุ่มเลยครับโป๊ะไป เปิดทันทีถ้าไม่ชอบก็กดสุ่มใหม่ได้นะ
เปิด ใช่
โอ้โหใช้การ์ดสุ่มใหม่ครับโบ๊ะ
เรามี3ใบอ่ะเฮ้ย
เอ้ย 600
ก็ยังไม่ได้อ่ะ
ขายคืนมันได้โคตรน้อยเลยได้231ขายคืนเลยได้นะ
มา
โบะตอนนี้เรามียอด333นะครับ
น้อยกว่าเดิมอีก
น้อยลงเรื่อยๆจาก500อ่ะคือเราเสียเงินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้เราไปเอากล่องแบบสเต็ปเทพเลยนะกล่องสุ่มได้คืน249 บาทโอ้โห
โอ้โห
เอ้ย
สุ่มครับ โบะ ไปโบะ500โอ้โห588สุ่มใหม่ปะ
ฉันต้องสุ่มใหม่ไหม
เอากดเองเลยเนี่ยกดเองเลยเนี่ยอ่ะ
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอาของรางวัลเดิมดีกว่ามันแพงกว่า
โอ้ยนี่แหละนี่แหละเอามาเลยส่ง
ตรวจสอบของรางวัลเดิมเนี่ยโอ้โหเอาอันเดิมเนี่ยนะมาเราให้เขาจะส่งนะครับ
มา จะส่งมา
ต้องจ่ายเงินเพิ่มอีก45 บาทอีก
ไม่เป็นไรเรามีเหรียญเหลืออีกต้อง80 กว่า
ค่าส่งนะครับ ไม่ใช้เหรียญไม่ได้ครับคิดดูดิเสียไปเป็น500ต้องเสียค่าส่งอีก45 บาท
สบายใจอะ
สบายใจเลยเนี่ยโอเคครับตอนนี้ก็เราทำการให้เขาส่งของไปแล้วว่าดูดิว่าจะส่งจริงหรือเปล่าผมคิดว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะส่งจริงนะครับแต่ว่ามันก็จะเป็นแอปที่แบบเราเติมไป500คิดดูเราได้สายชาร์จอันเดียวอ่ะมันก็จะแบบว่าเอากำไรเราเยอะมาก
อืม
ได้แล้วในวันนี้ครับผม มันมาแล้วครับ
อ่า
เอ้ย ไม่อยากจะเชื่อ หัวเป็นไมโคร USB อ่ะเอาง่ายคือไม่ค่อยมีใครใช้แล้วอ่ะผมไปเจอร้านนะครับชื่อร้านที่ผู้ส่งมาให้เราเนี่ย
อ่า
เฮ้ย
108 บาทในแอปมันเขียนแบบหลักหลายร้อยเลยนะผมว่าแอปอ่ะมันน่าจะเป็นแอปสุ่มกินตังค์เรานั่นแหละแล้วพอเราจะเอาของจริงอ่ะมันก็ไปหาร้าน
อืม
Shopee เอ้ยสั่งมาให้เรา
คือถ้ามันเป็นสายชาร์จอ่ะมันต้องชาร์จได้ไง
เดี๋ยวเราเอาแบตราคาหลักหมื่นมาลองชาร์จเลยนะ ถ้าพังก็รู้กันไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อโอเคติดติดติด
ติด อยู่
แต่เหมือนไฟไม่ถึงนะถึงก้อนเดียว
เอาง่ายก็คือหัวชาร์จก็คือของจริงที่ใช้ได้แต่ไม่รู้แท้หรือเปล่า
ดูสีขาวคนละขาวเลยอ่ะนี่ขาวเหลืองๆอันนี้ขาวฟ้า
ก็คือใช้ได้แต่ประสิทธิภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แต่ว่า
มันเบี้ยวด้วยเนี่ยเห็นไหมใช่ป่ะมันเบี้ยวนิดนึงเห็นป่ะเห็นป่ะมันเบี้ยวป่ะ
เบี้ยวจริง
ใช่ป่ะเออมัน
โอเคก็ใครอยากได้สายชาร์จราคา500ก็ไปลองใช้แอปนี้กันได้นะครับแต่ถ้าใครอยากอยู่ดีๆไม่โดนโกงก็อย่าไปใช้ครับไปลองคิดกันดูนะครับทุกคนมันหลอกว่ากล่องสุ่มนี่มีระดับ iPhone ระดับมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย
เออ
สุ่มได้จริงสายชาร์จ
ก็ใครมีอะไรก็อย่าลืมส่งมาให้พวกเราดูได้นะครับ